ทำไมเดือนกันยายนของทุกปีถึงถูกเรียกว่า Red September ตามแนวโน้มทางประวัติศาสตร์ของราคา Bitcoin ที่มักจะลดลงในเดือนกันยายน ที่เรียกว่า The September Effect ที่เกิดขึ้นในตลาดดั้งเดิมมาเกือบศตวรรษแล้วสำหรับ Bitcoin เห็นได้ชัดเจนตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม มีราคาลดลงเฉลี่ย สามจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยายน มีราคาตกอย่างรุนแรงถึง แปด ครั้งในช่วง สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ด้วยปัจจัยหลายอย่าง ทั้งพฤติกรรมของตลาด และปัจจัยทางจิตวิทยา เช่น กองทุนรวมปิดปีงบประมาณ และปรับพอร์ตการลงทุน ความไม่แน่นอนในการประชุมธนาคารกลางของสหรัฐ รวมถึงความกลัวที่นักลงทุนยอมขายสินทรัพย์ออกไปล่วงหน้า แล้วคุณล่ะครับ กลัวคำสาปเดือนกันยายนหรือเปล่า ซึ่งสถานการณ์นี้จะเป็นอย่างไร ต้องติดตามกันดูต่อไปนะครับ ตลอดทั้งเดือนเลย เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bitkub dot com Cryptocurrency และโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้